สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดาวิ นางเอกเบอร์หนึ่งของไทย เปิดยอด ฟอลโลเวอร์ ใหม่ดาวิกา นางเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทย คนติดตามมากที่สุด โอ้โห วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดยอด ฟอลโลเวอร์ ของใหม่ดาวิกา นางเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทย คนติดตามมากที่สุด กลายเป็นประเด็นใหญ่ของวงการบันเทิง เมื่อใหม่ดาวิกา ได้ประกาศขอยุติการทำรายการ หลังเจอดราม่าเมาส์นางเอกตัวแม่แย่งซีน โดยเธอนั้นขอโทษที่ทำคอนเทนต์ไม่รอบคอบ จะหาคอนเทนต์อื่นทำแทน ก่อนเจอดราม่าอีกรอบ หลังไม่มีการเอ่ยขอโทษถึงนางเอกที่โดนโยง อย่างเบลล่ารานี โดยเป็นที่ทราบกันดีว่าค่าตัวใหม่ดาวิกานั้นสูงมาก เพราะละครที่เธอแสดงนั้นจะอยู่ที่ตอนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน ส่วนค่าตัวของงานโฆษณาจะเริ่มต้นที่ แปด ล้านบาทต่อชิ้น และสำหรับออกงานอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทต่อครั้ง โอ้โห วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดยอด ฟอลโลเวอร์ ของใหม่ดาวิกา นางเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทย คนติดตามมากที่สุด โดยใหม่ดาวิกานั้นเป็นนางเอกคนเดียวของไทย ที่คนติดตามมากที่สุด เพราะยอด ฟอลโลเวอร์ ล่าสุดเธอนั้นมากถึง สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคนเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ